ให้ฟังเสียงตอนเงียบก่อนนะนี่คือตอนเงียบนะครับ ตอนเงียบเนี่ยอุ๊ย จะได้ยินเสียงหายใจ ไหม อาจจะได้ยินเสียงหายใจบ้างนะครับ แต่ถ้าพอขี่ไปแล้วอ่ะ เสียงลมกับเสียงเครื่องยนต์มันจะกลบเสียงหายใจตอนพูดเนอะ นี่ก็ Cinnamon Studio Cafe นะครับ ขี่มอไซค์เข้ามา จอดได้เลยมีที่ให้จอด1 2 3ตรงนี้ที่จริงเขาก็กันให้ได้นะ4 5 6 7 8ตรงนี้ก็ได้อีกนะครับไว้ วันไหนจัดมีตอัพแล้วก็มาเจอกัน โอเค เดี๋ยวรอวอร์มแป๊บหนึ่ง นี่นะ ไอเคนชินกูหลุดไปแล้วต้องเอาลิมูลูมาแทนนะ อากาศหนาวแพ้ฝุ่นอีก นี่นะครับ ขอ test ด้วย CBR 650R E Clutch นะครับ เสียงท่อ Akrapovic แท้แต่ว่าไอ Silencer ไป modify มานะครับมาฟังเสียงกัน เป็นไงได้ยินเสียงท่อชัดขึ้นไหม เดี๋ยวทดสอบ สู้กับลมนะครับความเร็วสูงหน่อย อันนี้ลมตีอยู่นะลมแรงมากนะ ก็เดี๋ยวคุยไปด้วยนะครับลองดูว่าเสียงลมเสียงท่อเสียงคนพูดเป็นยังไง ก็ขอบคุณสำหรับ10,000 sub นะครับ ถ้าไม่10,000 sub เนี่ยคงไม่ถอยทั้งกล้องทั้งไมค์ใหม่เนาะ เดี๋ยวขออนุญาต ก็ต้องบอกว่าทดสอบ ตั้งกล้องตั้งไมค์มาหลายครั้งนะครับ อันนี้น่าจะเป็น setup ที่รู้สึกว่าดีที่สุดนะ หมายถึงมุมนะครับมุมตำแหน่ง position อะไรเงี้ย ส่วน setting กล้องผมอาจจะไม่ค่อยแม่นนะใคร โอ้ยถุงขยะใครแม่นใครเก่งเรื่องนี้แนะนำด้วยนะครับไอ ข้อมูลเทคนิคลึกๆแล้วเนี่ยของกล้องนะ ตอนแรกอ่ะจะเอาไอ้ DJI Mic 2 นะครับ เพราะหลายคนใช้กันบอกว่าดีใช่ไหม คราวนี้ตอนผมจะซื้ออ่ะ มันหมดนะครับ ไอ้ที่เป็นเดี่ยวอ่ะหมดมีแต่เป็นคู่นะเราไม่ใช้อยู่แล้วคู่ แล้วก็ไปนั่งคิดดูเอ้ยเขาบอกว่ามีเนี่ยไอ้ mic mini นะตัวใหม่ อันเล็กๆเลยแต่คุณภาพสู้ ไมค์2ไม่ได้ตอนแรกก็ไม่สนใจนะ แต่ราคามันถูกมากถูกกว่ามากนะครับ ถ้าซื้อแค่ไมค์ไอ้ตัวเมื่อกี้ตัวแค่เนี้ย ซื้อแค่อันนั้นอ่ะ1,000เดียวเองนะ 1,000 นิดเดียวเองนะครับ ก็เลยว่า แล้วก็ แต่ตอนแรกอ่ะเอาเป็นเหน็บที่คอก่อน เดี๋ยวนะขอทดสอบนะ ตอนแรกอ่ะเหน็บที่คอใช่ไหม แล้วเสียงมันไม่ได้นะครับ คือถ้าขี่เกิน60ปั๊บเนี่ยขี่อย่างเงี้ยเจอลมตีเยอะๆไอ้วินมัฟกันลมก็เอาไม่อยู่นะ มาลอง test ดูแล้วอ่ะไม่ได้เลยฟังไม่รู้เรื่องเลยเสียงลมตีเยอะมากเสียงพูดไม่ได้ยินนะต้องตะโกนอะไรเงี้ย ปรับค่า gain อะไรพวกนี้ก็แล้ว รู้สึกว่ายังไงซะใส่เข้าไปในหมวกเลยก็ work ที่สุดนะครับปัญหาคือว่าไม่รู้ว่า จะติดในหมวกยังไงดีนะครับ มันไม่มีที่ให้เรายึดอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ชัวร์นะ ตรงที่มัดกล้องข้างในเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามีที่ให้ผมหนีบ ตอนแรกก็เอาไมค์ไปหนีบใช่ไหมตกคลิปอะไปหนีบ ยังไม่ได้ใช้แม่เหล็กนะครับ หนีบตรงสายที่มันมัดไอ้กล้องใช่ไหม คราวเนี้ย บางครั้งมันหนีบเราก็กลัวว่ามันหนีบ ไม่แน่นมันจะหลุดไหมก็กังวลนะครับ จะเอาแม่เหล็กยึดกับไอ้ตรงสายไหมเราก็กังวลนะ สรุปก็เลย เจอนะครับตรงจมูกอะ ตรงที่กันจมูกของหมวกนะครับเห็นว่าเฮ้ยตรงนั้นมันมีพื้นที่ อยู่นะก็เลยแบบ แต่ก็คิดว่าอ่ะแล้วกูจะหนีบตรงนั้นดีไหมถ้าหนีบมันก็ แปลกๆครับโดนลมอะไรอย่างงี้ แล้วบังเอิญว่าไอ้ ตอนที่วางไมค์อยู่กำลังแบบแกะนู่นแกะนี่อยู่เนี่ย ตอนเปิดกระเป๋าอ่ะ ไอ้ แมกเนตของไอ้ตัวไมค์เนี่ยมันไป ดูดเหรียญบาทนะครับ ก็เลยทำให้นึกได้ว่า เอาเหรียญบาทมาแปะตรงข้างหน้า หมวกไปเลยตรงไงตรงที่เป็นจมูกนะ แล้วก็เลยจะได้อยู่ข้างในนะครับคราวนี้หยิบเข้าหยิบออกง่ายแล้ว แล้วก็แค่หัน หน้าไมค์ให้มันไกลหน่อยนะมันจะได้ ไม่ให้มันตรงกับปากนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะได้ยินเสียงหายใจเยอะ ก็อันนี้ก็อาจจะยังได้อยู่หรอกเพราะมันยังไงมันก็ใกล้นะครับ ถ้าดีถามว่าดีที่สุดเนี่ยมันต้องอยู่ประมาณ เฉียงเฉียงคืออย่าให้มันมองปากเราอะ ให้มันอยู่เฉียงซ้ายหรือขวาอะไรเงี้ย ของเก่าทำได้มันเป็นสายมีที่ยึดข้างในตรงแก้มนะตอนนี้ ของใหม่มันใส่ไม่ได้นะครับมันเป็นบลูทูธ เดี๋ยวพอเข้าไปผ่าน เขตชุมชนแล้วผมขี่ช้าๆจะได้ฟังเสียงนะครับว่าเสียงท่อ ได้ยินชัดขึ้นไหม เพราะนี่ขี่มา กระประพฤกษ์นี่ลมตีตลอดเลยนะ อาจจะได้ยินท่อ เนี่ยอาจจะได้ยินท่อไม่ชัดนะครับ แล้วก็ถ้า setup แบบนี้ ถ้าเป็นดีที่สุดนะ เวลาผม vlog นะครับ ก็คงจะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วขี่เนี่ย ขี่ไม่เกิน 60 นะครับ เพราะว่า ปกติก็จะ vlog ในเมืองอยู่แล้ว แล้วถ้าขี่ไม่ถึง 60 ลมมันก็จะไม่มาเนาะ
ก็รวมๆแล้วนะครับ ถือว่า ใส่เข้าหยิบออกเนี่ยค่อนข้างง่ายแล้วก็แน่นนะครับ ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ